ผลคำทำนายเมื่อคุณฝันเห็นป่าหิมพานต์ หญิงชายใดฝันว่าตนเองเดินหลงเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งตามความเข้าใจว่าเป็นป่าหิมพานต์ตำราท่านกล่าวไว้ว่าจะมีการโยกย้ายที่อยู่หรือหน้าที่ในตำแหน่งโดยกระทันหันคุณจะได้ลาภก้อนโตจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในช่วงเวลาของความลุ่มหลงรักสนุกพบปะสังสรรค์เฮฮา แต่คุณต้องระวังเคราะห์ร้ายที่อาจจะเกิดแก่คนที่อายุน้อยที่สุดภายในบ้าน ด้านความรักคนโสดช่วงนี้จะหน้าบานมีเสน่ห์แรงเกินห้ามใจจะมีคนมาลุมล้อมเอาใจอย่างไม่ขาดสายและมีแววจะได้คนอายุน้อยมากกว่ามาเป็นเพื่อนสนิทและอาจจะพัฒนาไปไกลจนถึงขั้นเป็นแฟนได้ ช่วงนี้อย่าเล่นหูเล่นตากับใครเขาล่ะเพราะอาจจะมีสัมพันธ์ที่เกินเลย ด้านการเงินการงาน ช่วงนี้เงินพิเศษจะเข้ามาบ่อยๆจากการทำงานเดิมๆเพราะด้วยความสามารถและผลงานของคุณที่ได้รับการยอมรับ ยิ้มและคิดดีพูดดีเข้าไว้แล้วจะได้โชคลาภอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน การเงินอาจต้องลำบากใจจากการขอหยิบขอยืมอยู่บ้างแต่ก็จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทต่างเพศเป็นอย่างดี เลขมงคลเด่นนำโชคได้แก่ สี่ห้า สี่หก สี่หก สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า สาม เจ็ด รับชมและถูกใจและชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆก่อนใครกันด้วยนะครับ